สวัสดีค่ะนาเชษฐ์พี่แชมป์อยู่บ้านไหมคะ
แชมป์เหรอฟิลอยู่ลูก เดี๋ยวไปเรียกให้นะ
อ้าวฟิวมาไม่เห็นบอกเลยวันนี้ว่างเหรอ
หนูว่างอ่ะไม่ได้ทำอะไรอยู่บ้านก็เบื่อก็เลยมาเล่นด้วยว่าแต่พี่แชมป์ทำอะไรอยู่หรอ
ว่างเหมือนกันเลยพี่ก็ไม่มีอะไรทำว่าจะไปเล่นด้วยฟิวมาพอดีพี่จะได้ไม่ต้องไป
ว่าแต่ช่วงนี้พี่แชมป์เจอพี่หมิวบ้างไหมอ่ะหนูไม่ค่อยเจอเลยอ่ะ
ไม่เจอเหมือนกันสงสัยหมิวเขายุ่งมั้ง
คงจะยุ่งจริงหนูไม่เจอพี่หมิวหลายวันแล้วเนี่ย
อืมสงสัยจะยุ่งจริง
พี่แชมป์เปิดเทอมวันไหนอ่ะ
เปิดวันที่1
หนูเปิดวันที่30หนูเปิดก่อนอีกอ่ะ
อ๋อเปิดก่อนเออมีการบ้านปิดเทอมป่ะ
หนูไม่มี
พี่มี
วิ
นี่ยังทำไม่เสร็จเลยนะจะโดนครูว่าแล้วน่ะ
หนูอยู่ม.3เองชิวๆ
ช่วงนี้ต้องดูแลดี